สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ตลาดเทศบาล 1เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อต้มเนื้อนะครับนี่เนื้อ ร้านชื่อร้านว่าโชคประภาวินนะครับจำหน่ายเนื้อร้านเนื้อนะครับ เอาต้มเนื้อครับคุณผู้ชมเอาขอไฟเอาต้มเนื้อถุงหนึ่งครับโอ้ยบอกคุณผู้ชมมา เดี๋ยวมื้อนี้มาซื้อต้มเนื้อครับคุณผู้ชมครับเห็นหลายๆท่านนะครับ ถาม ร้านเพิ่นอยู่หม่องใดเพิ่นว่าซื้อร้านหยังก็ครับเนี่ย
โชคประภาวินค่ะ
โชคประภาวินนะครับขายเพิ่นขายเนื้ออย่างเดียวเลยแม่นบ่เนี่ย
เป็นค่ะมีเนื้อมีไก่
อ๋อมีเนื้อมีไก่นะครับ คุณผู้ชมมา เดี๋ยวผมสิปรุงเอาเองเด้อเจ้าถือถุงไว้เด้อเอาถือไว้ผมนะผมสิปรุงคุณผู้ชมครับ มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นครับคุณผู้ชมเนี่ยมักเผ็ดๆก็มักอันนี้ก็ มักชูรสแบบว่าแซ่บๆก็แล้วแต่เด้อครับเด้อปรุงเอาเพิ่นว่า แล้วก็นี่น้ำปลา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตัวนี้คันใส่หลายก็ขมหลายบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ใส่หลาย
แซ่บหลายใส่หลายแซ่บ
แม่นบ่เอาหลายๆเลยท่านเอาล่ะครับคุณผู้ชมนี่เบิ่งเนื้อเปื่อยเพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นตาแซ่บครับคุณผู้ชมครับอยู่ตลาดเทศบาล 1เนาะแม่นบ่ เขาเอิ้นตลาดเทศบาล 1บ่
ตลาดนี้เทศบาล 3
เอ้า 3บ่เนี่ยโอ้ตลาดเทศบาล 3คุณผู้ชมขออภัยครับ ผมบอกซื้อตลาดผิดนะครับ คุณผู้ชมตลาดเทศบาล 3ครับนี่ครับโอ้เด็ด50 บาทนี่ได้บักอย่างหลายครับนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับจะเป็นแบบนี้ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตลาด เทศบาล 3เพิ่นว่าอยู่ร้านเพิ่นก็จะขายเนื้อนะครับ คุณผู้ชมครับแต่ว่าเพิ่นขายต้มเนื้อน้ำครับนี่ครับ เพิ่นก็จะขายต้มเนื้อน้ำถุงละ50 บาทนะครับโอ้ได้เยอะมากครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆเลยนี่ สุดยอดครับใครจะมาก็ตลาดเทศบาล 3อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ